สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมอภินันท์ดำศรีใหม่วันนี้พักยกในการสอนภาษาอังกฤษมาชมคลิปการเล่นฟุตบอลกันนะครับ เป็นการเล่นฟุตบอลของลูกชายของกระผมนะครับนะกับเพื่อนๆ ที่สังกัดทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นทีมสังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เสมอกันกับทีมปิ่นโตอะคาเดมี่นะครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในฟุตบอลแมตช์ เจ็ดคนนะครับหนองหงส์ครับ จูเนียร์ครั้งที่สอง ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อวันที่เจ็ดและวันที่แปดพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นบอลลีกนะครับผม ทางทีมปิ่นโตอะคาเดมี่นะครับผ่านมา ห้านัดนะครับก็ เสมอ ก็ชนะมาตลอดนะครับแพ้ไปหนึ่งนัด และก็สังวิทย์เด็กล่าฝันหรือว่าสังวิทย์นครตรังก็เหมือนกันนะครับนะ ชนะมาสี่นัดนะครับนะแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดแล้วก็นัดนี้เป็นนัดที่หก ก็มาดูนะครับว่าในวันนั้นมี นักฟุตบอลทีมสังวิทย์นครตรัง ว่าใครเล่นบ้างนะครับ ก็ไปกันทั้งหมดสิบคนนะครับเป็นฟุตบอลเจ็ดคน ทีมสังวิทย์นครตรังนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีนะครับก็มีน้องมาร์คน้องแฟมนะครับน้องต้นกล้าน้องฟีโน่น้องต้นไม้น้องแดเนียล น้องมังกรน้องพลอยน้องซิล น้องชิวนะครับแล้วก็นี่ผมบังอยู่นิดหนึ่งคือน้องเติ้ลนะครับอ่าหลบไปเห็นน้องเติ้ลนิดหนึ่ง เกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แปดคนนะครับอีกสองคนก็คือน้องมังกร กับนายประตูนะครับคือน้องเติ้ลนั่นเกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อายุสิบเอ็ดปีนะครับ โอเคครับผมเราไปชมเกมการแข่งขันกันเลย สังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับหรือว่าสังวิทย์นครตรังจะอยู่ในชุดของเสื้อสี ม่วงนะครับ ส่วนทีม ปิ่นโตนะครับอยู่ในชุดสีฟ้านะครับสังวิทย์นครตรังจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับเปิดเกมแล้วนะครับปิ่นโตเป็นฝ่ายเปิดเกม ปิ่นโตจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผม อ่ะตอนนี้ปิ่นโตกำลังบุกมาถึงหน้าประตูสังวิทย์นะครับโดยเบอร์เก้า น้องต้นไม้ เตะนะครับก็ออกไปปิ่นโต ไปโดนปิ่นโตหรือเปล่า อ่าไม่ ไม่โดนนะครับนะน้องแดเนียลทุ่มไปให้น้องต้นน้องฟิโน่น้องแต่มานิดนึงน้องแดเนียลส่งกลับไปน้องแฟ้มน้องแฟ้มลูกชายผมนะครับนะเตะขึ้นไปจะส่งให้น้องมาร์ค น้องมาร์คทันนะครับเตะ จะส่งให้น้องต้นกล้ายิงแต่ว่าลูกออกไป ปิ่นโตนะครับจะได้ทุ่ม มาจากมุมด้านขวามือวันนี้คุณครูใส่วิกนะครับนะเพื่อต้องการให้สร้างสีสันสร้างบรรยากาศนะครับผมน้องแดเนียลจะสับไก่น้องวิโนสับไก่ ทักทายไปก่อนนะครับแต่ว่าเฉียวเสาไปไม่เฉียวนะครับไกลไปนิดหนึ่ง <laughs> น้องมาร์คหมุนหลบนิดนึง แล้ว บางทีภาคแต่ตัวผู้เล่นผิดไปก็ขอไปบ้างขอไปด้วยนะครับนะเพราะว่า ภาพเล็กนะครับน้องไม่ก็เห็นน้องต้นกล้านะครับนะส่งมา สังวิทย์ก็มงออกไปในประตูของทีมปิ่นโตจะตั้งแต่จากเส้นประตูมานะครับ ส่งมาให้กองหลังเบอร์สิบเจ็ดนะครับรูปร่างดีมากเลยนะครับนะอายุสิบสองปี บนิดหนึ่งตอนนี้ยังเข้าไปแซะเบอร์ห้าน้องเดเนียนนะครับส่งกลับมาน้องวิโน่น้องวิโน่แต่นิดหนึ่งจะให้น้องต้นกล้าแล้วก็ลูกน่าจะออกไป บางครั้งกับผมก็แพนกล้องไปไม่ทันนะครับนี่น้องแฟ้มลูกชายผมนะครับหลบนิดหนึ่งส่งกลับมาหลัง น่าจะให้น้องต้นไม้ออกให้ในประตูเลย ก็มองไม่เห็นนะครับผมซูมกล้องไปไม่ทัน ตกลงเป็นลูก เตะมุมหรือเปล่าเป็นลูกออกด้านหลังนะครับน้องไตเติ้ลนะครับน้องเติ้ลนะครับตัวทีครับ อายุสิบเอ็ดปีนะครับทำหน้าที่ในประตูน้องแฟ้มได้ลูกส่งยาวขึ้นมาด้านหน้า มาถึงน้องกล้าน้องกล้าแตะนิดนึงจะให้น้องแดเนียนไม่รู้ใจกันน้อง ปิ่นโตก็ซัดเลยนะครับลูกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เห็นส่งเป็นเพื่อนในเฟซ กับคุณครูมาแล้วนะครับจำชื่อยังไม่ได้ <laughs> ทราบข่าวว่าเป็นคนตรังเหมือนกันนะครับนะไปเล่นอยู่กับทีมปิ่นโตเก่งมากนะครับนะรูปร่างดีมากเลย ส่งเข้ามา ปิ่นโตซัดนะครับเข้าไปแล้วนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์แหมลูกนี้ ส่งมาจากมุมดูภาพรีเพลย์นะครับยืนโล่งๆอยู่ตรงนั้นนะครับกับข้างน้องฟีโน่ซัดด้วยเท้าขวาลูกเรียดนะครับ ส่งให้ตุงตาข่ายนะครับนะมองไม่เห็นนะครับนะของทีมสังวิทย์เพราะว่าเขาเล่นเร็วนี่ความผิดพลาดก็ค่อยแก้ไขกันนะครับยอมรับนะครับ ถ้า ทีมไหนเล่นเก่งคุณครูก็ยอมรับนะครับนะถือว่าเป็นความสามารถของเด็กๆก็ไม่ว่ากันนะครับนะการกีฬามีแพ้มีชนะปิ่นโตอะคาเดมี่นะครับขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนะ อ่ะสังวิทย์มา ตั้งเตะนะครับน้องวิโรเตะไม่ตรงกรอบ นะครับนัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของทั้งสองทีมนะครับและก็แต้มก็เท่ากันด้วยนะครับนะ ก็มาชี้ชะตากันว่าใครจะได้แชมป์นะครับในแมตช์นี้ น้องฟีโน่ ลบหมุนนิดนึงจะส่งให้น้องแดเนียนน้องแดเนียนวิ่งไม่ทัน ถ้าแค่เสมอนะครับแต้มก็จะเท่ากันนะครับได้สิบสามแต้มนะครับแต่ลูกประตูได้เสียนี่ทางปิ่นโต ดีกว่านะครับนะ แต่ถ้าสังวิทย์ชนะนี่ได้แชมป์ไปเลยนะครับก็มาดูผลการแข่งขันกันนะครับนะ มาดูเกมกันต่อ น้องพีโน่โมงอ่าน้องพีโน่เจ็บนะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้ตัดต่อภาพนะครับนะก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ตัดออกไม่ได้ตัดออกนะครับนะช่วงที่เจ็บนี้น้องแฟ้มนำฟุตบอลมา วางนะครับเป็นลูก ฟาวนะครับนะลูกฟรีคิกของทีมสังกวิทย์นครตรังนะครับ เดี๋ยวดูว่ารับหน้าที่ เตะลูกฟรีคิกโดยใครคงไม่ใช่น้องฟีโน่นะครับเพราะน้องฟีโน่ขึ้นไปด้านบนแล้ว นะครับ เตะมาในประตูรับได้ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเตะนะครับนะมองไม่เห็น นะประตูก็รีบลงมาเลยดีมาถึงหน้าโอ้โหกองหน้าเขารวดเร็วมากแต่ว่าน้องเติ้ลเราในประตูก็เร็วใช้ได้นะครับเอามาปัดไว้ได้แหมลูกนี้หวัดเสียวนะครับ ส่งมาให้น้องแฟมลูกชายผมน้องแฟมเตะยาวขึ้นไปเลยครับส่งมาให้ด้านหน้า น้องต้นกล้าแต่ลูกออกไป แล้วกรรมการดูเวลา อ๋อยังไม่หมดนะครับ เป็นลูกออกนะครับนะ ก็สังกวิทย์เด็กล่าฝันเบอร์ห้านะครับสังกวิทย์นครตรังน้องไดเนียนฝ่ายทุ่มทุ่มมาน้องโน่น้องเตะนิดนึง น้องไดเนียนส่งกลับหลัง น่าจะส่งไปให้น้องแฟมนะครับแต่กล้องผมแพนไปไม่ทัน เป็นโตได้เป็นโตแต่ไปให้เพื่อน น้องฟิโน่เข้าแย่งน้องฟิโน่ได้ส่งกลับ ผมก็แพนกล้องไปไม่ทันอีก ต้องขออภัยด้วยนะครับนะบางทีแพนกล้องไม่ทันนะครับเพราะด้วยสาเหตุว่าเชียร์ทีมตัวเองนะครับนะก็คือลูกชายเล่นอยู่ทีม สังเวชนครตรัง นะครับไม่ได้เป็นช่างภาพมืออาชีพนะครับต้องขออภัยด้วย น้องต้นไม้ทุ่มนะครับมาให้น้องวิโน่น้องโน่แต่นิดนึงถึงน้องต้นไม้น้องวิโน่ได้ น้องวิโน่ส่งไปให้ใครส่งมาน้องแวมน้องแวมหลบนิดนึง หลบไปซ้ายแล้วก็ล็อกอีกทีนึงส่งมาน้องต้นไม้ส่งกลับหลังน้องต้นไม้ไปให้น้องแวมอีกน้องแวม ส่งมาให้น้องฟิโน่น้องฟิโน่ หลบนิดนึงส่งมาให้น้องแดเนียลน้องแดเนียลส่งกลับมาให้น้องแฟมตอนนี้ชิงกันสวยมากน้องได้น้องฟิโน่อีกน้องฟิโน่ส่งมาให้น้องแดเนียลน้องแดเนียลไปกลับมาให้น้องฟิโน่แล้วน้องฟิโน่ก็ซัด เป็นประตูนะครับแต่บังเอิญกระผมนั่งเชียร์เพลินเกินไปนะครับต้องขออภัยด้วยแผ่นกล้องไปไม่ทันแหมชิ่งกันสวยงามพระรามแปดเลยนะครับนะชุดนี้ทำให้สังวิทย์นครตรังตีเสมอทีมปิ่นโตอะคาเดมี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนะ ในครึ่งแรกนี่เองแล้วก็ทีมปิ่นโตก็ แหมขออภัยจริงๆเลยนะครับไม่เห็นตอนยิงนะครับนะ ชิ่งกันสวยงามมากอ่ะมาว่ากันต่อครับน้องเติ้ลได้ลูก ก็เคลียร์อ่ากลิ้งมาให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มส่งมาให้น้องเนเนี่ยน้องเนเนี่ยหลบนิดนึงโดนปิ่นโตเข้ามาแซะ น้องเนเนี่ยส่งกลับไปให้น้องต้นไม้น้องต้นไม้ทำไง ส่งไปซ้ายให้น้องมาร์กและแล้วก็ลูกแรงเกินไปลูกออก ปิ่นโตเป็นฝ่ายทุ่มทุ่มเข้ามาหน้าประตูปิ่นโตได้สัตว์ เจียวเสาไปนิดเดียวเกือบไปอีกแล้วนะครับมา เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งแหมเตปิ่นโตเกือบจะขึ้นนำนะครับเล่นดีนะครับนะทั้งสองทีมนั่นแหละ กรรมการมาบังอยู่นิดหนึ่งแล้วก็ กรรมการก็เป่าน่าจะเป็นลูกทุ่มนะครับของทีมปิ่นโตใช่เลยทีมปิ่นโตทุ่มเข้าไปหน้าประตู น้องต้นไม้แซะกันอยู่น้องวิโรจน์ได้ หลบนิดหนึ่งไม้น้องเดเนียนน้องเนียน ส่งให้น้อง ได้ต้นต้นต้นอ่าน้องต้นไม้นะครับมาส่งให้น้องเนียนเนียนเข้าไปแย่งน้องปิ่นโตหลบส่งกลับหลังมาให้เบอร์สิบเจ็ด จะเชิงไม้เพื่อนเพื่อนส่งกลับต่อส่วนส่งมาให้ต่อ ล็อกนิดนึงสวยงามมากส่งไม้กองหน้า กองหน้า ได้ไหมน้องแดเนียนเข้าไปแย่งได้น้องต้นไม้โอ้เตะไปโดน ดีว่า ปิ่นโตก็สกัดออกไปนะครับลูกนี้ก็หวัดเสียววินอีกหนึ่งลูกนะครับนะ ปิ่นโตได้ทุ่มนะครับทุ่มเข้ามาให้เพื่อนหลบนิดนึงล็อกนิดนึงน้องต้นกล้าเข้าไปแย่งนางมาติดปิ่นโตปิ่นโตเข้าไปแซะน้องแฟม ยังไม่ได้ปิ่นโต และแล้วก็ ฟาวนะครับนะก็น้องแฟมลูกชายผมนะครับเบอร์สิบสี่เป็นฝ่ายเตะขึ้นมาผมก็แพนกล้องขึ้นมาข้างบนนะครับหนุ่มนนมาร์ก หล่นล้มไปเลยนะครับ ออกมาเข้าไปแย่ง ปิ่นโตก็ยังส่งกันอยู่นะครับปิ่นโตไล่ขึ้นมาส่งให้เพื่อน เพื่อนส่งกลับหลังน้องต้นกล้าเข้าไปแย่ง ลูกออกไปนะครับ น้องมาร์คเป็นฝ่ายส่งน้อยเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วน้องฟิโน่น้องฟิโน่ล็อกแล้วก็ซัดโอ้ไม่ตรงกรอบนะครับ ก็เป็นลูกออกไปด้านหลังนะครับทีมปิ่นโตเป็นฝ่ายตั้งเตะขึ้นมาจากเส้นประตู ตอนนี้ผมไม่ได้แผนกล้องไปที่นายประตูของทีมปิ่นโตนะครับนานแผนไปแล้วนั่งเชียร์ลืมนะครับนะบางครั้งเนี่ย นี่ปิ่นโตก็ ล็อกล็อกในโดแต่น้องวิโนเข้าไปแซะน้องวิโนเข้าไปแซะหลบนิดนึง ก็ปิ่นโตแย่งคืนมาได้ก็นำมาได้ น้องตรงกลางกลางน้อง วิโน ยังแย่งกันอยู่น้องตรงกลางซัดเบาเบาเกินไปนายประตูรับไว้ได้นี่ลูกนายประตูของ ทีมปิ่นโตนี่คุณครูจำได้นะครับได้นักฟุตบอล ได้นายประตูยอดเยี่ยมนะครับนะตอนไปเล่นที่รายการบรรทุโอนนปิ่นโตเจ็บอยู่ ก็เตะลูกทิ้งออกไปนะครับนะ ด้วย มารยาทหรือด้วย อะไรนะน้ำใจนะครับนะถ้าเพื่อนเจ็บอยู่ก็เตะทิ้งออกไปนะครับกับผมก็ไม่ได้ตัดต่อภาพไม่เป็นไรนะครับดูกันไปเล่นๆเพลินๆโอเคครับน่าจะตัดต่อแล้วตรงนี้ ก็ ลูกตอนนี้อยู่ ที่ทีมปิ่นโตนะอ๋อฝ่ายเราเป็นทุ่มนะครับนะสั่งไว้ทุ่ม ปิ่นโตล็อกนิดนึง ได้น้องตกกล้าน้องกล้าสัตว์เบาเกินไปในประตูรับไว้ได้ กลิ้งมาให้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ จะส่งมาให้เบอร์ยี่สิบสี่เบอร์ยี่สิบสี่ ส่งเข้าในส่งเข้าในได้ดงต้นน้องแดเนียลเข้าไปแซะลูกออกไป แต่โดนปิ่นโตนะครับนะน้องต้นไม้เป็นฝ่ายทุ่ม น้องต้นไม้จะทุ่ม ทุ่มขึ้นมาแต่ว่าได้ปิ่นโตเบอร์สองนะครับปิ่นโตล็อกนิดหนึ่งจะส่งให้เพื่อนทางด้านขวาลูกออกไป น้องมาร์คทุ่มมาให้น้องวิโน่น้องวิโน่หลบนิดนึง แล้วก็ ปิ่นโตเขาเข้ามาแซะไว้ได้ก็ลูกน่าจะออกเส้นหลังไปนะครับ ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแต้มก็เท่า คะแนนเท่ากันนะครับได้สิบสามคะแนนเพื่อเป็นฟุตบอลลีกแต่ว่าประตูได้เสียนี่เราแพ้นะครับนะไม่อยากพูดถึงเลยนะครับนะเพราะเราไปแพ้ไทยรัฐศูนย์ประตูต่อสี่นะครับทำให้ประตูได้เสียนี่ ติดน้อยกว่าทีมปิ่นโตนะครับคะแนนเท่ากัน ต่างคนต่างชนะมาสี่แพ้หนึ่งนะครับมาแมตช์นี้เสมอกันอยู่ น้องแฟ้มซัดไปติดทีมปิ่นโต ปิ่นโตเดาะเข้ามาตรงกลาง น้อง ฟิโน่มุงไว้ไอ้สวยอีกแล้วสวยอีกแล้วแต่ว่าน้องต้นน้องฟิโน่สกัดไว้น้องแดเนียนเตะขึ้นมาแหมบาดเสียวไปอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกออกไปปิ่นโตเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ ก็คลิปเหล่านี้นะครับนะ อ่าหมดครึ่งแรกแล้วนะครับนะจบครึ่งแรกครับมาชมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ คลิปเหล่านี้นะครับกับผมกำลังพูดว่าผมบันทึกเอาไว้ถึงแม้จะไม่ สวยงามหรือว่าเรียบร้อยดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เก็บไว้นะครับนะโดยเฉพาะ เอฟ ซี ของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันหรือว่าสังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับที่เปลี่ยนมาตอนนี้เพราะเราได้สนามจาก King Power นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของทีมปินโตนะครับเดี๋ยวกับผมก็จะส่งไปให้ดูนะครับจะได้เก็บเอาไว้ วันข้างหน้าเก้าปีสิบปีมีความหมายนะครับนะอ่ะพูด คุยเพลินมาดูเกมการแข่งขันกันต่อนะครับสังวิทย์เด็กล่าฝันจะบุกจากขวาไปซ้ายน้องปิโน ทักทายแต่ว่าติดกอง ติดของทีมปินโตนะครับลูกออกไป สังวิทย์จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในชุดสีม่วงน้องเนเนี่ยส่งมาให้ น้องต้นไม้ ส่วนทีมปินโตชุดสีฟ้าเราทักทายไปเบานะครับนายประตูรับไว้ได้ นายประตูคว้างขึ้นมานะครับ น้องแฟ้มนะครับตัดสินใจเตะออก ปินโตจะเป็นฝ่ายทุ่มนะครับผม ทีมปินโตทุ่มมาติดน้องมาร์คน้องมาร์คบังนิดนึงแล้วก็ส่งให้น้องพิโน่น้องพิโน่ได้ลูกส่งมาให้น้องแดเนียล น้องแดเนียล โดนปินโตสกัดได้ส่งขึ้นมาปินโตส่งมาให้สวยนะครับล็อกนิดนึงปินโตเขาเรามาติดน้องแดเนียล แล้วก็โดนปินโตออกไปสังวิทย์นครตรังเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ น้องแฟมเป็นฝ่ายทุ่มทุ่มมาให้น้องปิโน่น้องดอกกลับไปน้องแฟมน้องแฟม ปินโตเข้ามาสกัดยังไม่ออกนะครับ น้องแดเนียล เตะ อ๋อน้องแฟมนะครับเตะออกไปนะภาคผิดคนบ้างต้องขอไปด้วยนะครับปินโตทุ่มเข้ามา น้องแดเนียลได้ลูกส่งมาให้น้องปิโน่น้องปิโน่ ส่งมาให้น้องต้นกล้าต้นกล้าส่งขึ้นหน้าผมแผนกล้องไม่ทันและทีนี้นะครับ ไม่รู้ว่าลูกไปโดนที่ไกลอ่าลูกกลับมาที่น้องแฟมน้องแฟม ทำไงล็อกนิดหนึ่งส่งกลับหลังมาให้น้องต้นไม้ น้องไม้ ส่งมาให้น้องมาร์ค น้องมาร์คทำไงไม่ทันอีกแล้วอ่าได้หน่อยได้น้องกล้าน้องกล้าส่งสวยงามจะไปให้น้องเดเนียลแต่ว่าติดทีมปินโตปินโตส่งขึ้นมาติดน้องปิโน่ น้องปิโน่ส่งไปให้น้องแฟม น้องแฟมทำไงต่อส่งไปให้น้องเดเนียลน้องเดเนียลได้ลูกยังไงส่งกลับมาให้น้องแฟมน้องแฟม จะ ส่งให้เพื่อนแต่ว่าไปติดปินโตนะครับก็เลยลูกออกด้านข้างไปน้องแฟมมันฝ่ายทุ่มทุ่มก็มาให้น้องเดเนียลน้องเดเนียลล็อกนิดนึง จะพลิกไปแต่ไปไม่ได้นะครับติดเป็นโตเป็นโต ตะแยงมา ถึงมุม แล้วก็เข้าไปสกัดลูกออก ไม่ทราบว่าได้เตะมุมเปล่าน่าจะได้เตะมุมนะครับ กับผมต้องแหงนหน้าขึ้นภาคนะครับนะก็ดู เป็นการแหงนหน้าก็ ตั้งทีวีไว้ภาคอยู่สูงไปหน่อยนะครับนะก็เลยต้องแหงนหน้าขึ้น ไม่งั้นถ้าดูในจอคอมพิวเตอร์เล็กนะครับนะมองไม่เห็นอ่ะเป็นโตเตะมุมเข้ามาโดน ใครครับน่าจะโดนนนแดเนียนออกไปเตะอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สอง เตะเข้ามาอีกแล้วก็น่าจะลูกออกหน้าต่างไปนะครับ ออกนอกสนามไป น้องเติ้ลนะครับนะเป็นนายประตูนะครับน้องเติ้ลอายุสิบเอ็ดปีนะครับนะเกิดห้าสิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อ๋อไปโดนผู้เล่นของสังขวิทย์นครตรังก็เตะใหม่ครั้งที่สามส่งมาให้เพื่อนทีนี้เพื่อน ชิปเข้าไปน้องเติ้ลรับไว้ได้ น้องเติ้ลเตะโด่งขึ้นมา น้องต้น ถึงนายประตูเลยน้องต้นกล้า วิ่งไปไม่ทันนะครับพอลูกไปเร็วนายประตูรับคว้าไว้ได้โด่งขึ้นมาเลยครับ โด่งมาถึงกองหน้ากองหน้าน้องแฟ้มเข้าไปแย่งน้องแฟ้มส่งมาให้น้องปิโน่ปิโน่เดาะนิดนึงให้น้องไดเนียนน้องไดเนียนส่งมาน้องปิโน่อีกสวยงามแต่เป็นโตเข้ามาสกัดไว้ได้แล้วก็ส่งกลับขึ้นมาน้องมาร์คสกัดหนึ่งเป็นโตชิ่งมาสวยงามมากเป็นโตลบ แล้วก็ เป็นโตส่งไปอีกน้องแฟ้ม น้องแฟ้มปล่อยให้แหมลูกนี้ก็หวาดเสียวให้น้องเติ้ลเข้ามารับไว้ได้ น้องเติ้ลโด่งเลยครับทำเวลาเผื่อว่าชนะจะได้แชมป์น้องต้นกล้าซัดลูกนี้ซันโวผิดนะครับนะ ถ้าซันโวถูกมีสิทธิ์ได้ลุ้นเป็นโต อ่า น้องต้นกล้าแสะไปให้น้องมาร์กน้องมาร์กส่งให้น้อง พี่โน่น้องโน่ไปให้น้องแดเนียลน้องแดเนียลวิ่งไล่ทันหรือเปล่า ทันแต่ว่า โดนปลายเท้านะครับนายประตูรับไว้ได้นะประตูส่งมาให้เพื่อนนายประตูเป็นโตเพื่อนส่งเข้ามากลาง ระวัง เลาะเส้นไปอยู่ส่งมาให้แต่ว่ารับไม่ติดนะลูกนี้แหมถ้าเกี่ยวบอลติดนี่เสียวเหมือนกันนะครับกองหน้าของปินโตเมื่อกี้ ส่งมาให้น้องมาร์กน้องมาร์ก อ๋อน้องแฟ้มนะครับลูกชายผม น้องน้องไดเนียลนี่ลบ ส่งให้น้องวิโรน้องโด ล็อกหลบ นิดหนึ่งส่งกลับให้น้องแฟ้ม น้องแฟ้ม ทำไงต่อส่งมาให้น้องวิโรต่อน้องวิโรได้แล้วก็จะซันโวเข้าปินโตเข้ามาบล็อกไว้ทัน ลูกออกไปนะครับน้องต้นไม้วิ่งไปไล่ลูกอยู่น้องไม้ส่งไม้น้องฟิโน่ฟิโน่ส่งไปน่าจะให้ใครครับน้องมาร์คไม่ทันลูกออกไปแล้ว เป็นโตเป็นฝ่ายทุ่มครับ เป็นโตทุ่มเข้ามา นี่ถ้าสกอร์ไปนี้ดูยิงอีกแล้วนะครับ ดีว่าน้อง เติ้ล ปัดไว้ได้ถ้าสกอร์เป็นอย่างนี้นะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้สิบสามคะแนนเท่ากันแต่ประตูได้เสียปิ่นโตได้ดีกว่านะครับ บวกกี่แต้มนี่ผมก็ไม่ได้นั่งลบดูนะครับนะบวกลบกี่แต้มแต่ว่าดีกว่าเราแน่นอนนะครับก็จะคว้าแชมป์ไปเราก็จะได้รองแชมป์นะครับนะ โอเคมาดูเกมกันต่อครับทั้งสองฝั่งยังมี ลุ้นนะครับถ้าฝั่งไหนชนะก็คว้าแชมป์แต่ว่าปิ่นโตก็เป็นต่อนะครับนะเสมอก็ได้แชมป์เราต้องชนะอย่างเดียวมาดูกันต่อ ปิ่นโต อ่า น้องต้นกล้าเข้าไปล็อกไว้ได้แต่ว่า ปิ่นโตเป็นฝ่ายทุ่มทุ่มกินแดนขึ้นมา ครูนันก็แผนกล้องไม่ทันอีกนะครับขออภัยจริงๆปิ่นโตได้ทุ่มอีกนะครับ ทุ่มก็มาเพื่อนโดดให้นิดหนึ่งส่งไปกองหน้ากองหน้าทำไงกองหน้าล็อกนิดหนึ่ง น้องเนนเข้าไปแซะไว้ มาถึง น้องต้นกล้าน้องต้นกล้าหลบนิดหนึ่งหลบแล้วจะส่งไปให้น้องมาร์กไหมส่งให้น้องฟีโน่น้องฟีโน่รีบยิงนะครับนะลูกนี้ก็เลยไม่ตรงกรอบ นะครับแหมทำขึ้นไปสวยเหมือนกันนะครับชุดนี้ เซตนี้นะครับนะ ก็โอเคนะครับต้องสองฝั่งคุณครูก็พากไปตามเกมนะครับนะ อ้าวในประตู ส่งมาให้เพื่อนนะครับเพื่อนเตะยาวขึ้นไปเลยนะครับน้องต้นกล้าเข้าไปแซะ น่าจะออกหลังหรือออกข้างนะครับ สังขวิทย์ทำออกนะครับนะเป็นโตทุ่มหน้าประตูแล้วก็โมงผิดนะกองหน้าของเป็นโต นะครับก็เลย ปลอดภัยไปนิดนึง <laughs> นะครับน้องเติ้ลรับไว้ได้โด่งขึ้นมา ติดเป็นโตเป็นโต ส่งขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปกลับมาที่เบอร์สิบเจ็ดลูกเบอร์สิบเจ็ดแตะให้เพื่อนเพื่อน ได้จะส่งไปติดน้อง อะไรไม่รู้น้องต้นไม้ส่งนี่น้องต้นกล้าขึ้นไปแล้วน้องมาขึ้นไปแล้ว ลูกไปถึงหรือเปล่าลูกออกไปแล้วเป็นโตทุ่มเข้ามา เป็นโต ไปให้เพื่อนน้องแฟมหลอกนิดหนึ่งปล่อยออกไปด้านข้างนะครับได้ทุ่ม น้องแฟมทุ่ม เดือดเส้นกันมาให้น้องต้นกล้าเป็นโตโด่งทีเดียวมาหน้าประตู และแล้วก็และแล้วน้อง น้องต้นไม้ก็บังไว้ได้นะครับปล่อยให้ลูกออกเส้นหลังไป ในประตูของสังขวิทย์นครตรังจะได้ตั้งเตะจากเส้นนะครับน้องแฟมตั้งเตะเร็วเลยส่งมาน้องวิโน่ไปน้องวิโน่หลบนิดหนึ่งก็ติดดาบสองดาบสองได้แล้วล็อกแหมก็ติดน้องแฟม น้องต้นกล้าไปช่วยซัดอีกทีครูนันแปนกล้องไปไม่ทัน ดีลูกนี้หวัดเสียวอีกลูกหนึ่งแต่ว่าไม่แรงนะครับน้องเติ้ลรับไว้ได้สุดยอดมาก กลิ้งไหมน้องแฟมน้องแฟมหลบนิดนึง เข้าขวาซัดยาวมาจะให้น้องต้นกล้า ติดกองหลัง ของปินโต ตรงนี้ลูกหลุดเฟรมอีกแล้วนะครับนะ อ่าน้องมาร์คมาล้มอยู่หน้ากล้องพอดีเลย ได้ฟาวนะครับ ลูกนี้น่าจะน้องฟิโน่รับหน้าที่ เตะลูกฟรีคิกนะครับ ก็มาลุ้นกันดูนะครับเผื่อว่า จะได้เป็นประตูจะได้ คว้าแชมป์นะครับถ้าไม่เป็นประตูก็เสมอกัน น้องฟิโน่ซัดไปตรงกรอบแต่ว่านายประตูรับไว้ได้นะครับตรงนายประตูพอดีลูกคว้างขึ้นมา รวดเร็วเลยส่งไม้ปีกซ้ายปีกซ้าย ดอกเข้ามาลูกหายไปอีกแล้ว ขึ้นมาสังวิทย์ตามมาอีกแล้วบ้านน้องต้นมาร์คส่งไปให้น้อง ต้นกล้าเบาไปนิดหนึ่งกองหลังแซะไว้ได้เนี่ยลูกเบอร์สิบเจ็ดนี่เซฟไว้ได้หลายลูกนะครับนะกองหลังกวาดได้หมดเลยเนี่ยนะครับนะคุณครูนั่งดูมาทุกแมตช์ นี่น้องต้นกล้า น้องต้นกล้าดีดลูกหลังนี้เข้ามาแล้วนะครับนะหนึ่งประตูลูกส้นเนี่ย ลูกอัศจรรย์นะครับนะ ใช้ได้ผลเลยเนี่ย นายประตูตั้งเตะจากเส้นประตูขึ้นมา เตะน้องพี่โน่น้องโน่ล็อกในหนึ่งส่งไปให้น้องในเนี่ยน้องในเนี่ยน้องในเนี่ยซัดเบาไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นประตู นายประตูโด่งขึ้นมานะครับนายประตูเป็นโตโด่งขึ้นมาหลุดเฟรมครูนันไป น้องต้นกล้าได้อีกส่งมาให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มเปลี่ยนมาไหมเปลี่ยนมาด้านซ้าย ส่งกลับหลัง ครูนันก็แผนไม่ทันนะครับนั่งดูเพลินเชียร์เพลินนะครับนะลืมแผนกล้องนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ทุ่มก็มาแหมวงลูกนี้หวัดเสียวนะครับนะ เป็นโตมงลูกนั้นอ่ะน้องต้องกล้ามงแต่ว่าไม่มีใครในประตูปินโตรับไว้ได้ เกมก็สุดยอดนะครับสุดมันใช้ได้นะครับเราเพิ่งเจอกันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนะที่เกาะสมุยนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับนี่วันที่ วันที่แปดนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็มาเจอกันอีกนะครับ อาทิตย์เดียวนะครับเจ็ดวัน เจอกันที่เกาะสมุยก็เสมอกันมาศูนย์ศูนย์นะครับนี่มาที่นี่ก็เสมอกันอีกหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่เกมยังไม่จบน้องเวโน่โดไปให้น้องตัวกล้าน้องตัวกล้า เบาเกินไปนะครับ ลูกออกหลังไป ในประตูของทีมปินโตเอาลูกมาวางนะเส้นประตูนะครับแล้วก็ เตะเท้าซ้ายนะครับนะนายประตู เตะขึ้นมา น้องมาร์คน้องมาร์คโดนสกัดลูกนี้ลอยต่อหน้าต่อตา แต่ไม่ได้ฟาวนะครับไม่เป็นไรก็เล่นกันต่อครับ และ แล้วลูกก็ออกไป หรือ อ่าลูกออกไปนะครับ ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายทุ่มอ่าลูกเบอร์สิบเจ็ด ทุ่มเข้ามาน้องแฟ้มเดาะไว้ ติดเป็นโตเป็นโตซันโว ออกแล้วยังยังไม่ออก อ้าวน้องเนี่ยน้องต้นน้องน้องต้นไม้เข้าไปแซะ ลูก ไหนถึงไหนแล้ว ลูกแซะ อ้าวน้องนี่เนี่ยส่งให้น้องแฟ้มน้องแฟ้ม น้องแฟ้มส่งไม้น้องวิโนน้องวิโนจะชิงไม้น้องน้องกล้าน้องกล้าแต่นิดนึงแล้วก็ส่งเข้ามากลางปินโตสกัดไว้ได้ ปินโตทำไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาหลุดเฟรมอีกแล้วนะครับต้องขอไปด้วยจริงๆ อ่ะทีนี้ลูกมานี่ ต้องขอไปนะครับ และแล้วยกมืออย่างนี้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.